จาก EP ที่แล้วนะครับ จากเตรียมแม่ปั๊มเบรกตัวบนใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เติมน้ำมันและไล่อากาศภายในจนพร้อมใช้งานนะครับ วันนี้คือขั้นตอนสำคัญที่สุดนะครับ เราจะเอาแม่ปั๊มเบรกตัวนี้กลับไปติดตั้งเข้ากับรถจริงครับ ขั้นตอนนี้ไม่ใช่แค่ขันน็อตอย่างเดียวแล้วจบครับ พอถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเบรกอาจจะนิ่มหรือจมเหมือนเดิมครับ ผมจะพาไปดูตั้งแต่วิธีประกบเข้านะครับ กับหม้อลมการขันน็อตให้ตรงแนว การต่อท่อแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือการไล่ระบบอากาศทั้งหมดนะครับ เป้าหมายของ EP นี้มีอย่างเดียวคือทำให้ระบบเบรกกลับมามั่นใจและแรงดันอยู่เต็มระบบอีกครั้งนะครับ ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้นะครับผมกำลังเอาแม่ปั๊มเบรกตัวใหม่นะครับ ประกบเข้ากับหม้อลมเบรกครับ จุดสำคัญที่สุดตรงนี้นะครับ ก็คือการดันของหม้อลมนะครับ ต้องเข้าไปตรงกลางลูกสูบแม่ปั๊มพอดีครับ ถ้าใส่เอียง หรือกดเข้าไปแบบฝืนๆเนี่ยซีลข้างในแม่ปั๊มเนี่ยอาจเสียหายได้ตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้งานครับ ผมจะจัดแนวให้ตรงก่อนนะครับ แล้วค่อยๆดันเข้าไปตรงๆ ไม่กระแทกไม่งัดครับ แม่ปั๊มเนี่ยควรเข้าได้แบบเรียบๆไม่ต้องออกแรงมากผิดปกตินะครับ ถ้าดันแล้วรู้สึกติดอย่าฝืนให้ถอยออกมาตรวจแนวใหม่ก่อนครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมก็ค่อยๆพยายามใส่เข้าไปตรงของ ช่องพอดีนะครับ ก็พยายามจะฝืนนะครับ ตรงนี้พยายามต้องค่อยๆค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ผมจะไม่บิดนะครับ แล้วก็ไม่ให้มันงัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันไม่ตรง ตัวแกนกระทุ้งกับตัวหม้อลมเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้อะอันนี้ผมก็ทำการใส่นะครับ ก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตัวของแม่ปั๊มเนี่ยมันเข้าไปกับตัวปั๊มลมได้พอดีครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะเอาตัวของน็อตนะครับที่เป็นตัว เชื่อมกับตัวปั๊มเบรกกับตัวปั๊มเบรก ABS นะครับ กับตัวของแม่ปั๊มเบรกบนนะครับ มาใส่นะครับ ตรงจุดที่เราทำการถอดนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยผม ต่อตัว สายนะครับ เข้ากับตัวของแม่ปั๊มเบรกนะครับ ตรงส่วนของด้านขวานะครับ ก็ต้องพยายามเอาน็อตนะครับ เข้าเกลียวให้ตรงนะครับ แล้วก็ผมก็ไปใส่น็อตทางด้านซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวของต่อตัวแรงดันเข้ามาที่ตัวของแม่ปั๊มครับ ตรงนี้นะครับผมก็พยายามจะใช้ตัวของมือหมุนก่อนนะครับ พยายามอย่าเพิ่งใช้ตัวประแจนะครับ เราต้องหมุนให้ตัวของน็อตเนี่ยมันเข้าที่เกลียวนะครับแล้วพยายามเอาน้ำพรมๆด้วยนะครับ เพื่อลดความเข้มข้นของตัวน้ำมันเบรกที่หดนะครับพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยเอาตัวน็อตนะครับ ขันด้วยตัวของประแจนะครับ อาจจะเป็นตัวประแจผ่านะครับ หรือตัวประแจ ตัวปักใต้ก็ได้นะครับ แต่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าเกลียวมันจะหลวมนะครับ เพื่อทำการขันตัวของท่อแรงดันที่ต่อเข้ากับตัวแม่ปั๊มเบรกบนนะครับ ให้แน่นทุกจุดนะครับอันนี้ผมก็พยายามค่อยๆนะครับ พื้นที่ทำงานมันน้อยมากนะครับ และประแจที่ผมมีเนี่ยมันอันค่อนข้างยาวก็จะทำให้ พื้นที่ในการขันเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำอย่างระมัดระวังแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็พยายามใช้ตัวของประแจนะครับทำการล็อกตัวของ น็อตยึดนะครับระหว่างตัวของแม่ปั๊มเบรกนะครับกับตัวหม้อลมนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวของน็อตที่ เป็นแรงดันนะครับเป็นตัวยึดนะครับยึดประกบระหว่างตัวแม่ปั๊มเบรกให้ยึดติดอยู่กับหม้อลมเบรกนะครับตรงนี้ผมก็จะใช้ประแจนะครับที่ใช้เนี่ยในการขันเพื่อให้น็อตนะครับแน่นนะครับก็จะมี2ตัวนะครับคือด้านขวากับด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆก็ ค่อยๆขันนะครับให้ตึงมือนะครับก็เอาแค่แน่นนะครับไม่ต้องถึงกับขั้นที่ เกียร์หวานหรือลูดไปนะครับ ก็ทำการขันให้แน่นนะครับทางซ้ายและขวาตรงนี้ผมจะค่อยๆยึดไปทีละจุดนะครับซ้ายขวาให้แน่นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะทำการต่อตัวของท่อที่จะต่อจาก ABS นะครับเข้าที่ตัวของแม่ปั๊มเบรกนะครับตรงนี้ผมจะขอคลายนะครับคลายน็อตของฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการต่อท่ออีกปลายหนึ่งนะครับเข้าไปตัวที่แม่ปั๊มเบรกนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่คลายเนี่ยมันจะ เอา ตัวของท่อเนี่ยเข้าไป ที่ตัวของแม่ปั๊มเบรกนะครับยากมากนะครับมุมมันจะไม่ได้นะครับแล้วมันจะทำให้ตัวของ นัทนะครับนัทที่เป็นตัวผู้เกลียวเนี่ยมันไปขัดกับตัวของแม่ปั๊มเบรกนะครับมันก็เลยใส่ยากนะครับตรงนี้ผมแนะนำนะครับให้คลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัวท่อเนี่ยที่ต่ออยู่กับปั๊ม ABS เนี่ยให้ทำการคลายออกก่อนนะครับมันจะทำให้ตัวของ ท่อเนี่ยใส่ได้ง่ายทั้งสองฝั่งเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีฝั่งหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ต้องคลายท่อเราสามารถเอาตัวของ ตัวท่อนะครับต่อเข้าไปได้เลยนะครับก็ทำสลับกันนะครับผมก็จะทำสลับกับท่อที่ไม่ต้องคลายกับท่อที่คลายนะครับอย่างตัวของเนี้ยครับเห็นไหมครับว่าผมกำลังทำท่อส่วนของที่มาใส่ค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงนะครับก็อาจจะมีการคลายที่ต้นนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวของ ท่อเนี่ยมันใส่เข้าง่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ตัวของประแจแหวนผ่าเนี่ยขันอีกทีหนึ่งนะครับให้มันแน่นแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนก่อนที่เราจะใช้ประแจแหวนผ่าเนี่ยผมแนะนำให้ใช้มือหมุนก่อนนะครับเพื่อให้ตัวของ ท่อแรงดันเนี่ยมัน ไม่ปีนเกลียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้ประแจแหวนผ่าแล้วถ้าเกิดเกลียวมันขัดกันแล้วมันรูดเนี่ยแล้วเราใช้ประแจแหวนผ่าหรือตัวประแจปักตายเนี่ยหมุนเลยมันจะทำให้เกิดอาการปีนเกลียวและเกลียวพังได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมครับ ทีนี้นะผมจะพามาดูนะครับ ตอนที่ฝั่งหนึ่งที่ผมสามารถใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นทริคนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามอยู่สักพักเลยกว่าจะใส่ข้างหนึ่งได้นะครับ ให้เราคลายนะครับ ตรงปลายด้านหนึ่งก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าทำการคลายน็อตนะครับ จากปั๊ม ABS ออกก่อนนะครับ จากตัว ABS ออกก่อน แล้วก็ค่อยใส่ฝั่งของที่เป็นตัวของแม่ปั๊มเบรกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะลงเกลียวพอดีเลยนะ แล้วผมก็กลับ มานะครับ ที่จะขันน็อตฝั่งของแม่ปั๊มเบรกนะครับ ให้แค่พอตึงมือหรืออาจจะยังไม่ถึงขั้นตึงมือนะครับ เพื่อให้ตัวของฝั่ง ABS เนี่ยก็สามารถเข้าได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองได้มีโอกาสได้ทำนะครับ ก็จะเห็นว่าวิธีนี้มันจะง่ายเห็นไหมครับ ผมมันไม่ขัดกันนะครับ ระหว่างปลาย2ด้านเนี่ย ด้านที่ต่อเข้ากับปั๊ม แม่ปั๊มเบรกนะครับ ก็เข้าแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็ต่อเข้ากับปั๊ม ABS เนี่ยก็เข้าเช่นกันเห็นไหมครับ มันก็จะมีความที่ ง่ายนะครับในการหมุนนะครับ แต่ก็อาจจะต้องขยับโยกนิดนึงนะครับ ให้ตัวของ ท่อแรงดันเนี่ยสามารถเข้าได้ ผมก็จะเช็คทั้งสองฝั่งนะครับ ดูว่าไม่ให้น็อตมันปีนกินะครับ ไม่ให้มันเกลียวมันปีนกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ถ้ามันไปปีนฝั่ง ABS ด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ตัวของ ABS พังอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับ พอรู้สึกว่าเริ่มตึงมือแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวประแจแหวนนะครับ หรือแหวน ผ่านะครับทำการล็อกนะครับ ทั้งสองฝั่งให้แน่นครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็พยายามขันสลับไปสลับมานะครับ เพราะว่าตอนใส่ท่อเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยากพอสมควรนะครับ พยายามคลายทั้งสองด้านออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆใช้ตัวของประแจเนี่ย หมุนเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะพื้นที่ทำงานมันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะกลับมา หมุนนะครับ หรือขันเนี่ยโดย ใช้ประแจแหวนผ่าหรือประแจปักตายเนี่ย ล็อกตัวของฝั่งของ ABS ให้แน่นเช่นกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นท่อสุญญากาศจากเครื่องยนต์นะครับ ที่ส่งแรงดูดไปช่วยหม้อลมเบรกนะครับ ไม่ใช่ท่อแรงดันน้ำมันเบรกครับ ถ้าท่อนี้รั่วหรือหลุดเนี่ยอาการจะเป็นเบรกแข็งนะครับ ไม่ใช่เบรกจม ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้อง ต่อท่อนะครับ เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ใช้คีมหนีบตัวของกริปนะครับ ให้ล็อกเข้าไปที่ตัวของแม่ปั๊มเบรกบนให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ เติมตัวของน้ำมันเบรกนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นDOT 3นะครับ เป็นของตัวเอซินเนี่ยก็ทำการเติมนะครับ น้ำมันเบรกเข้าไปที่กระปุกของแม่ปั๊มเบรกบนนะครับ ก็ เติมต่อจากขวดที่แล้วนะครับ ที่ผมทำการเติมเข้าไปก่อนตอนอัดให้แรงดันมันเป็นสุญญากาศก่อนติดตัวของแม่ปั๊มเบรกไปนะครับ อันนี้ผมก็เติมเข้าไปในกระปุกนะครับ ให้อยู่ในระดับขีดที่เป็นของแม็กซ์เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยเราจะทำการ ไล่อากาศนะครับที่อยู่ในตัวของระบบเบรกนะครับใน EP ต่อๆไปนะครับที่ผมจะทำการไล่อากาศแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราติดตัวของแม่ปั๊มเบรกบนเข้าไปเรียบร้อยจนสนิททุกจุดนะครับต่อตัวของ ท่อแรงดันนะครับตลอดจนตัวของท่อที่เป็นตัวดูดความเป็นสุญญากาศที่มาจากเครื่องยนต์เนี่ยเข้ากับตัวแม่ปั๊มเบรกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาเติมตัวของ น้ำมันเบรกนะครับDOT 3เนี่ย เข้าไปที่กระปุกน้ำมันเบรกให้เต็มนะครับให้ถึงขีดแม็กซ์เลยนะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่จะ ไล่อากาศในตัวระบบเบรกทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ประเมินแล้วว่าน่าจะเต็มแล้วนะครับ พอเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ จะทำการ ปิดฝานะครับปิดฝาแล้วก็ค่อยไปในส่วนของการไล่น้ำมันเบรกต่อไปครับ ตรงนี้นะครับผมก็ขอเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงตัวของ Max เลยนะครับก็ไปเปิดตัวของ น้ำมันเบรกอีกตัวอีกกระป๋องหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็เติมใส่เข้าไปเพิ่มอีกนะครับเพื่อที่เราจะเตรียมไล่ตัวของ น้ำมันเบรกนะครับหรือไล่อากาศที่อยู่ในตัวของระบบเบรกครับ ตอนเทเนี่ยเพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับพยายามอย่าให้ตัวของน้ำมันเบรกเนี่ยกระชอกออกมานะครับกระเด็นโดนพวกเครื่องยนต์พวกตัวถังนะครับหรือสีรถยนต์เนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังมากนะครับเพราะว่าสีรถยนต์นะครับจะไม่ถูกกับตัวน้ำมันเบรกเลยถ้าน้ำมันเบรกโดนเนี่ยมันจะทำให้ตัวสีเนี่ยก่อนนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเติมเต็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการปิดฝาให้แน่นนะครับปิดฝาไว้ก่อนนะครับให้แน่นเพื่อเดี๋ยว เราจะเข้าสู่กระบวนการใน การไล่ตัวอากาศในระบบเบรกอีกทีครับ หลังจากที่เราเติมตัวของน้ำมันเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวของน้ำมันเบรกอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันไม่ถูกกับพวกตัวของสีรถยนต์อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับถ้าจุดไหนเนี่ยมีน้ำมันเบรกรั่วนะครับหรือกระเด็นโดนเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการละลายด้วยการที่เอาตัวพรมน้ำเข้าไปนะครับละลายความเข้มข้นของเบรกหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะกัดสีรถนะครับหรือว่าอาจจะโดนสีของเครื่องยนต์อะไรเงี้ยได้นะครับก็ พยายามเอาน้ำพรมนะครับแล้วก็หลังจากที่พรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ เก็บงานอีกทีเก็บงานก็คือว่าเอาตัวของผ้านะครับผ้าสะอาดเนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมทำตอนนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับแม่ปั๊มเบรกตัวใหม่เนี่ยก็ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับขันยึดแน่นตามแนวต่อท่อแรงดันครบทุกเส้นนะครับแต่ระบบเบรกตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานจริงนะครับเพราะภายในยังมีอากาศค้างอยู่ อากาศแค่ฟองเดียวเนี่ยก็ทำให้เบรกนิ่มหรือจมได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยใน EP ถัดไปนะครับหรือขั้นตอนถัดไปเนี่ยก็คือการไล่น้ำมันเบรกทั้งระบบนะครับให้แรงดันกลับมา 100% นะครับซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับและเป็นจุดที่หลายคนพลาดนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกแล้วเนี่ยแต่เบรกยังจมเพราะไล่ลมอาจจะไม่ถูกวิธีนะครับ ผมจะพาไปดูการไล่ลมแบบละเอียดนะครับตั้งแต่ล้อแรกไปจนถึงล้อสุดท้ายนะครับและเราจะมาดูกันว่าหลังจากทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยอาการเบรกจมหายจริงไหมนะครับฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอจบไว้ตรงนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ